สวัสดีครับ
เฮ้ยจะออกโทรทัศน์
สวัสดีครับ เดี๋ยวปูตั้งก่อน
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับก่อน
โทรทัศน์
วันนี้ท่านจิ
มาออกโทรทัศน์
กับปู
กับหมูนะ
<laughs> เนี่ยท่านจิจะให้ปู่ปั้นอะไรนะ
มี ก็อดซิลล่าเอิร์ธ
ก็อดซิลล่าเอิร์ธ
มันก็เหมือนนูนิไซอ่ะ
เหรอแล้วหนูกินนมใกล้หมดยัง
จะหมดแล้วนะ
อ๋อกินให้หมดลูก เนี่ยเห็นไหม พอหนูกินนมเยอะ หางก็อดซิลล่ามันก็จะเริ่มงอกมาแล้ว
นี่ไงหมดแล้ว
กินให้หมดไหนตรวจดูสิ อุ้ยเก่งจังเลยเอาตบมือครับตบมือตบมือ
นี่ก็เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มจะยาแล้วไปเย่เย่เย่
ตอนนั้นซันจิ
เย่ เย่เย่ เย่
เนี่ยเริ่มมีหัวแล้วเห็นไหม ก็อดซิลล่าเอิร์ธ
เอาตาให้หน่อย
ตอนนั้น ซันจิอายุ2 ขวบซันจิก็จะชอบเล่นพวกปลาวาฬปลาโลมาเนาะ พอ3 ขวบก็ไม่เอาปลาโลมาแล้ว ก็มาเปลี่ยน
เช้าพวกก็เอากอซิลล่า
ไม่เอายังไม่ถึงก็อดซิลล่าก็มาเปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่
พอไดโนเสาร์เสร็จปุ๊บ4 ขวบ4 ขวบ 4 ขวบเต็มพอดีเลยเนาะ
ใช่
ก็มาเล่นก็อดซิลล่านะครับเนี่ย ของที่ชอบ ตอนซันจิ4 ขวบซันจิชอบก็อดซิลล่ามากๆแล้วได้ปู่เดี๋ยวซันจิก็จะพยายามให้ปู่ ปั้น ก็อดซิลล่าให้ใช่ไหมลูก
เนี่ยตัวนี้ไง
เนี่ยตัวนี้เอิร์ธนะตัวนี้เอิร์ธนะครับ
ให้มันขาวๆดิ
เอิร์ธเนี่ยอันนี้ขาหน้าเขานะ
อันนี้มันคาไม่ใช่เหรอ
นี่ขาเขาไงขาหน้าเขาเนี่ย
อันนี้มันคานะ
นี่
อันนี้มันคาไม่ใช่เหรอ
มันคานเหรอเอิร์ธมันคานเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ยืนตรงใช่ไหม
ใช่
เอิร์ธนี่เอิร์ธที่มันอยู่เวอร์ชันอะไรครับ
โมชั่นที่อย่างหนึ่ง
19
ก็น่ะ174อ่ะ
เหรอ ทีนี้มันจะ
ก็ซิล่า1974
มีแผงนะโอ้ยมันเหมือนมากเลยอ่ะ
นะให้มัน
นี่
แหลมแหลมเลยให้มันแหลมแหลมดิ
ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วก็นี่ก็แหลมแหลมแล้วไงเนี่ยมันก็แหลมแหลมเนี่ยเอิร์ธ
ไ
อ๋อนี่ไงนี่ก็
ม่มันต้องมีลำแสงมาด้วยดิ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ไปเรื่อยๆมันกำลังโตไงเห็นไหมตัวแหลมแหลมเริ่มออกมาแล้ว
ถ้ารู้อยากเอาลำแสงมา อยากได้ลำแสง
ยังได้เรื่องแสง
เดี๋ยวกำลังปั้นลำแสงอยู่เนี่ย
ก็เรื่องแสงอยู่แล้ว
มันปั้นลำแสงใช่ไหมให้มันยาว
เดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกไปเล่นหน้าบ้านเราเนาะ
ๆใช่
เอาไปเล่นหน้าบ้านนะว่ามันจะอยู่ในธรรมชาติได้ไหมเพราะหน้าบ้านเรามีป่ามีต้นไม้ใหญ่ด้วย
ไม่มี
มีไงเดี๋ยวป้าไปดู มีป่ามีเรื่อง
มันเดินไม่ได้นะ
เดินได้เดี๋ยวก็เอาไป
เดี๋ยวมันขาขาดนะ
ก็เอาไปวางเฉยๆ ไปวางโชว์หน้าบ้านเราเนาะ เสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้ว
เดี๋ยว ก็เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเราก็ตกใจดิเพื่อนเราอ่ะ
เริ่ม เอาไปแกล้งพี่แก้มเนาะ
เฮ้ย
ไปแกล้งพี่แก้มพี่แก้มเอื้อมาบ้านเรา นี่
เดี๋ยวอ๋อเนี่ย
เออเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนเอิร์ธไหม
นั่นเลยเดี๋ยวปั้นลำแสง
ลำแสงเหรออ๋อลำแสงก็ไม่ยากเนี่ยลำแสงอยู่ตรงไหน
นี่เป็นลำแสง
ที่มันออกจากปากมันเหรอ
ใช่
นี่
น้ำแสงออกมาแล้วมันพ่นไฟ
เนอะ อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ดูจนดูบ่อยไหมก็อดซิลล่า
บ่อย
ชอบเลยเหรอลูก
ใช่
ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยเหรอ
นั่นนะไปว่าหนูมันขี้มันเลิกขี้แล้ว
ไม่เอาประวานเลยเหรอ
มันเลิกขี้ไง
ก็เลิกก็เล่นได้ถ้าเราชอบอ่ะแต่เราไม่เบื่อเราเบื่อแล้วใช่ไหมยัง
เฮ้ย ยัง
อ๋อยังไม่เบื่อประวานนะแล้วไม่งั้นเอาประวานให้น้องโกโก้เนาะ
ใช่
หนูไม่เล่นแล้วให้ประวานให้น้องโกโก้เนาะ
ก็ได้ ก็
นี่ไง
โอ้ย
ลำเสียง
ให้มันยาวให้มันยาวๆหน่อย
มันจะหักก็ดีมันอ่อนมันหักมันยาวไม่ได้อะไรแค่เนี้ยไปเอาไปเล่นหนังล่างบ้านหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนให้มันลำแสง
เอาถือเอาถือเอาถือเอา
ให้มันขยะ
นะ
ให้ ลำแสงสีแดงอ่ะ
อันนี้แหละเอาสีนี่แหละสีแดงไม่มีเนี่ยสีนี้ก็เหมือนกันนี่ไอ้สีนี้มันจะเป็นสีฟ้าไงดูเวลามันพ่นออกมามันจะเป็นสีแบบสีม่วงๆแบบพ่นออกมาสีม่วงแล้วมันจะเป็นทำลายตึกอ่ะเนี่ยเหมือนมากอ่ะถือเอา
เฮ้ยอันนี้ก้อนหิน
ครับครับเอาถือเอาเดี๋ยวไปวางหน้าบ้านไปโชว์ไปแก้มเลยไป
<laughs>
ตามไปเลยครับตามเราไปจีไปเอาเดินไปเดินไป เดินไปครับเดินไป
วันนี้ จะไปเชิญที่แก้นะครับ
เออ ไปโชว์พี่แก้มนะครับเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูครับ
มันเดินดูกระซิล่ามันสวยนะ
อาจีจะไปโชว์พี่แก้มนะครับ
ใช่นะครับ
ไป
เว้ยมันลำแสงมันจะโดนเนี่ย ล้น
เดินไปเดินมา
โอ๊ยอะไรอ่ะ
อะไร
ขยะ
ไปแล้ว
เก็บขยะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเก็บเองไปเนาะมีใครอยู่หน้าบ้านไหม
ก็ไม่รู้
เปิดประตูเปิดประตูครับ
แน่น้อย
ไม่น้อยหรอ
ใช่ แน่น้อยนี่ อ้าวยังอ้าว แน่น้อยแน่น้อยหาย
เอาไปเลย
แน่น้อยลงกระสือไปแล้วมั้ง แน่น้อยหายอ่ะ
ไหนรองเท้าหนูอยู่ไหน
ไม่ต้องใส่รองเท้าหรอก
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องไปเดินไป
โอ้ยเดี๋ยวมัน
เดิน เดินไป
ขอโอ้ย เอ้ยต้องใส่รองเท้าดิ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่รองเท้าอยู่ที่รถนี่เดี๋ยวปัวให้มาเดินมาก่อนเดินมาก่อน
มันมองไม่
เดินมาเดินมา เดินมาลูกเดินมาไม่มีอะไร
มันเดิน
เร็วเร็วไม่มีไม่มี
มันมีเสือปอกอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
มี
เดินมาเดินมา
อ้าว มันแหลมอ่ะ
เออไม่เป็นไรลูก
มันมีแหลมอ่ะ
ไม่แหลมไม่แหลมไม่แหลม
แหลมดูดิ มันมีว่าด้วย
เอาไปนู่นไปยืนอยู่นู่นเดี๋ยวปัวรองเท้าให้ นั่งอยู่เขาอยู่ก็ได้ เอาละนั่งอยู่บนโต๊ะโต๊ะนั่นแหละลูกเดี๋ยว รองเท้าให้นะครับ อ้าว รถล็อกหลอกอยู่ โอ้ยซันจิเอามาโชว์แล้วครับ ซันจิเอาก็อดซิลล่ามาโชว์ โอ้ยก็อดซิลล่ามันจะลงน้ำป่ะเนี่ยเวลาเนี่ย เวลามันโดนทหารไล่มันก็จะวิ่งลงบ่อนี่นะ เนี่ยลงบ่อเนี่ย ลงไปทะเลเลยตึ้ง ลงทะเลเลย
ลงทะเลไปแล้วก็กัดปลาตัวเลย
มันจะกัดปลาปูเลยเหรอ
ใช่ กัดหางแล้วก็กัดแล้วปุ๊บแล้วก็กัด แล้วปลาปูแล้วก็หางขาดเลย
หางขาดเลยเหรอโอ้จะกัดปลาปูหางขาดเลยเดี๋ยวปูรองเท้าให้เป็น
ใช่
นี่ไงรองเท้าซันจิก็เยอะแยะ เยอะแยะครับเยอะแยะเอาใส่
ไม่ชอบที่แก้มกว่าหนูบน
เรียกดิเรียก นี่พี่แก้มเรียกพี่แก้มเอา ขานี้ใส่ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
ก็หายเป็นหวัดแล้วนะ
หายแล้วเรียกพี่แก้มดิ
ก็หายเป็นหวัดแล้วเหรอ
เรียกพี่แก้มก่อนเรียกดัง
ก็ พี่แก้ม มาชนแล้วนะกอซิล่า เอา คาเบเลีย
ไม่ได้ยินเรียกดังๆ เรียกดังๆ
เอามาชนแล้วนะกอซิล่า
แก้มลงมาเล่นด้วยกัน เรียกพี่แก้มพี่แก้มลงมาเล่นด้วยกัน
มาเล่นกันแล้ว มาเล่นกับเราเร็ว
มาเล่นกับเราเร็ว เราออกโทรทัศน์นะ
เรามาออกโทรทัศน์นะคะ มาออกโทรทัศน์เร็ว
นี่จัง
เขาไม่ลงมาแล้วเขาไม่ลงมา
ถามพี่แก้มพี่แก้มจะลงมาไหม
จะลงมาไหมเนี่ย จะลงมาเนี่ย จะมาแล้ว
พี่แก้มลงมาเล่นด้วยกัน
ก็ มันน่ากันแล้ว ดูข้างล่าง
เรียกดิ น้อง พี่แก้ม
อะไร
ยังไม่อาบน้ำเลย โอ้โหเยี่ยวใส่ที่นอนยังไม่อาบน้ำอีกอ่ะ
ใช่ ยังใส่ได้น้อยเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่แก้มเนี่ย เหม็นเลย
เห็นเลยเหรอลูกโอ้ยแก้มนะเป็นตือเป็นสาวแล้วเยี่ยวที่นอนยังไม่อาบน้ำอีก สู้ซันจิก็ไม่ได้ซันจิเก่ง ซันจิคนนี้เก่งมากเลย เก่งไหมครับ
จริง
เก่งมาก ร่มรื่นจังเลยบ้านซันจิ ร้อนไหมลูก ร้อนไหม
ร้อนไปช่วยคนอื่นดีกว่าไหม
นะ
พวกเรา
อะไรนะ
ไปช่วยคนอื่นได้ไหม
ที่ไหน
คนอื่นอะ
ที่ไหน
ที่ไม่ใช่เราอะ
อ้าวจะไปช่วย
หลังบ้านนี้ อันนี้หลังใหญ่กับที่บ้านหลังใหม่มันก็ใหญ่
หลังไหน
หลังนี้ก็ มันใหญ่กับบ้านใหม่อีก
บ้านไหนบ้านใครครับ
ใช่ บ้านหนู
บ้านหนูเหรอ
ก็บ้านหนู
แล้ว
สามารถให้ปู่
บ้านเสร็จจะให้หนูจะให้ปู่ไปอยู่ด้วยไหมล่ะ
ได้
ได้ไหม ให้ปู่นอนด้วยได้ไหม
ได้เดี๋ยวให้หมามามัน อันนั้นห้องหมามา
เหรอ
แล้วก็ห้องหมาป๊าแล้วห้องสติ
แล้วต้นทีจะนอนกับคนเดียวได้ไหมล่ะ
เธอเดี๋ยวรอโตก่อน
อ๋อรอโตก่อนตอนนี้ยังไม่กล้านอนคนเดียวเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะลูก
ไม่กล้าหรอก เดี๋ยวรอโตก่อน
อ๋อรอโตก่อน
อันนี้มันลิ้นไม่ใช่หรอเนี่ย
ตอนนี้กี่ขวบแล้วถึงยังไม่โตเนี่ย
4 ขวบ
4 ขวบแล้วลูกโอ้เก่งจังเลย
เดี๋ยวถ่ายกล้องก่อน
จะได้จับ
ปูถ่ายกล้องให้หน่อย
นี่ไงปู
ถ่ายกล้องปลาป่ะ
เขาจะดูปลาเหรอลูก
ถ่ายดูปลาน่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนนะครับ พี่จีจะไปดูปลา วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่29 เมษายนเนาะ
ใช่
วันนี้แรงงานหยุด1 วันชดเชยวันแรงงาน เป็นยังไง
หนูเนี่ย
อยากไปดูปลาเหรอ นี่ไงระวังระวังก็อดซิลล่าหลุดมือมาลงบ่อน้ำนะลงมาลงทะเลนะเนี่ย ก็อดซิลล่าหลุดมือน้องซันจิมาลงทะเลตัดปลาปู่ตายหมดนะเนี่ย ดูปลาในร้อน ซ่อนอยู่ใน เจอร่มโอ้โหหนอกขนาดปลาในน้ำยังร้อนเลย
เดี๋ยวมันกระโดดแน่นะเนี่ย มันกระโดดแน่น่ะ มันกระโดดแล้วมันกระโดดแล้ว
ระวังระวังระวังโอ้ กระโดดลงบ่อปลาปู่นะ
มันกินมันดินกินแล้วหางขาดแล้ว มันหางขาดแล้ว
จะกินหางปลาปู่เลยเหรอ โอ้
ได้ไงล่ะ
ยังไงเล่า สาเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะจะมาปล่อยก็อดซิลล่าลงกัดปลาได้นะ
<laughs>
อยู่ต้องคุมควบคุมให้ได้นะก็อดซิลล่ามันชื่ออะไรนะ
เอิร์ธไง
แล้วมันอยู่ในหนังเรื่องก็อดซิลล่าภาคอะไรลูก
ภาพ1954เอิร์ธแล้วก็รถมัสเตอร์เบิร์ด สองหนัง แล้วสองหนังเลยนะ แล้วก็สีหนังน่ะ
สองภาคเหรอลูก
สองภาพเลยนะ1954นี่นะแล้วก็10 ภาพเลย10 ภาพ
แล้วดูถึงภาคไหนแล้วเนี่ย
ยัง
ไม่ดูดูถึงภาคไหนแล้ว
ไม่เห็นเลย
ดูมาตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองอะไรมาหมดเลยเหรอ
ภาพ3ภาพ 4 ภาพ5
ก็อดซิลล่า หนึ่ง
ภาพ6ภาพ7ภาพ8ภาพ9 10
โอ้10 ว่าจะมาเล่นกับลูกแก้มลูกแก้มยังไม่ตื่นเลย เท่าไหร่มันจะ7 โมงแล้ว7:30ยามยังไม่อาบเลยลูกแก้มเนาะ
ใช่
สู้กันอยู่ไม่ได้
หนูอาบน้ำแล้ว
แล้วลูก
หอมเลย
อาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้ว
ข้าวตัวเรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วลูก เก่งจังเลยอ่ะ คนนี้เก่งมากเลย
มันคันอ่ะดูดิ ยุงกัด
ยุงกัด
ใช่
มียุงเหรอลมขนาดนี้ไม่มียุงเหรอลูก
เนี่ยมันกัดเนี่ย
ไหน
เนี่ย นี่ เกาเกาให้หน่อย เกาให้หน่อย
เกาให้หน่อย <laughs> อยู่ไหนลูกไม่เห็นมีเลย
นี่ ข้างนี้ข้างนี้ว่า
หายแล้ว
มันยังไม่หายอ่ะ
หายแล้ว
มันตะกะจีอ่ะ
จักรจี ทำไมจักรจีอะลูกโอ้ยคนเนี่ย
มันตะกะจีอ่ะ ยุงอ่ะ
เหรอเมื่อวานปู่ไปสวน เดี๋ยวบ้านเสร็จให้ปู่ไปอยู่ด้วยนะ ให้ปู่ไปนอนเป็นเพื่อนนะ
ใช่
เนาะ อ๋อ จิโตมาจะเก่งไหมลูก
เก่ง
เป็นเด็กดีด้วยไหม เป็นเด็กดีรักปู่รักย่ารักพ่อรักแม่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเก่งจังเลย สัญญากับปู่นะสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีเนาะ ไหนในสัญญาทำไงครับ ไหนไหน สัญญากันแล้วนะ สัญญาแล้วนะ ซันจิจะรักปู่รักย่าเป็นเด็กดีของครอบครัวนะครับ ตั้งใจเรียน เรียนหนังสือเก่งๆด้วย เนาะ โตมาจะได้สบาย คนนี้รักที่สุดในโลกเลยไหนดูปู่ดูดิปู่เอานี่ใส่ น้ำปุ๊ดิน้ำใส่น้ำดิ นี่ไง มันต้องใส่ลูกหินมันถึงจะสวยนะลูกเนาะ
เดี๋ยวก็ซิล่ามันกระโดดใส่น้ำดิ
กระโดดใส่นี่เห็นไหมน้อง ลูกหินเห็นไหมล่ะ โอ้ นี่เป็นอย่างนี้มันกระโดดลงมาแล้วเหรอครับ
กระโดดลงมาแล้ว ไม่กลัวหรอกไม่กลัวความสูง หนูไม่กลัวความสูงหรอก
อ๋อไม่กลัวความสูงหรอก แล้วหนูกลัวอะไรครับ
หนูไม่กลัวความสูง
ไม่แล้วหนูกลัวอะไร
กลัวความสูงนั่น
ไม่หนูกลัวอะไรที่สุด
ผีไง
ฮะ
ก็ผี
กลัวผี
ไม่ใช่
เคยเห็นผีเหรอ
พี่เคยเห็นผีอะ
เคยเห็นที่ไหน
ลอยมาวุบวับวุบวับ
ผีอะไรวุบวับวุบวับมาเนี่ย
กระสือเลย
ผีกระสือเห็นเคยเห็นที่ไหนครับ
เนี่ยมันลอยขึ้นมาวุบวับเนี่ย
ไม่หนูเห็นที่ไหน
วุบวับเนี่ย
เหรอไม่มีเหรอสมัยนี้มีกระสือด้วยเหรอครับ
สมัยนั้นอะ ที่หนูได้เรื่องหนังอะ
อ๋อดูในหนัง
ใช่
พอปู่ก็นึกว่าเห็นจริง
เรื่องของจริง
อยู่ตรงนั้นแหละ
ของ มันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงนั้นไง
อุ้ย
อะไร
มันแห้งแล้วอ่ะ
ฮะ
มันแห้งแล้ว เราต้องปลูกต้นไม้ไหมอ่ะ
ก็ต้องปลูกต้นไม้จะได้ร่มรื่นไงลูกเนี่ยถ้าเราไม่มีต้นไม้นะมันแดดมากเลยนะเนี่ย
ล้าง
ร้อนมากเลยนะ บ้านเรายังโชคดีนะปลูกต้นไม้ใหญ่มากเลย ร่มมาดูร่มรื่นตรงนี้
มันร้อนอ่ะ
ถ้าไม่ปลูกมันจะร้อนมากแล้วลูกอยู่ไม่ได้แล้วนะเนี่ย
นะ
เนี่ยปลูกไป หลายสิบปีแล้วนะต้นมันเริ่ม เป็นเปียกเลยต้นใหญ่มาก โอ้ให้ซันจิหลบแดดเนาะ
ได้
เดินไปนู่นครับเดินไปนี่เดินไปดูดิ
อะไร
เดินไปดูนู่นเดินไปดูแกะดูแพะนั่นน่ะ
ไหน ของปลอมเปล่า
เขาเรียกตัว
ของจริงนะ
จริงหรือเปล่าไปดูดิ
จับได้ มันเป็นของปลอม
อะไรครับตัวอะไรครับ
แกะ
ฮะ
แพ้
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
แพ้ไง
แพะเหรอไม่ใช่แกะเหรอ
แพ้เหมือน มันเหมือนแก่นั่นนะคะมันมีแก่นี่
เออมันแกะนั่นน่ะไม่ใช่แพะ
เพราะมัน
แกะ แกะแล้วลูกน่ะแกะภาษาอังกฤษว่าไงครับ
ชีพ
ใช่เหรอ
ตัวหนู
เอ้าอย่ามั่วสิครับ
อะไรนะ มันไปไรแล้ว
<laughs> เอากวางหน่อยกวาง
กวางเหรอ
ไม่กวางกวางภาษาอังกฤษว่าไง นะจำไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้ต้องชีพเปล่า
นะ
อุ้ย
ไปนู่นไปดูนู่นไอ้บ่าวนี่หว่าไอ้บ่าวมันนอน ไอ้บ่าวมันนอนไอ้บ่าวมันนอนเย็นสบายเลยมันหลบอยู่ใต้ล้อรถไหนบ่าว ฉลาด ฉลาดมากเลยเนี่ย
มันเหนือกรงเล็บเขา
มันเหนื่อยมันเหนื่อยไปไปนู่นเราไปเดินนู่นไปเดินไปดูที่มีไก่ไหมนู่นนู่นตรงโอ่งเยอะๆนะไปดูที่นี่
เหรอ นั่นมันมีแกะ
แกะ
ไม่ มันไม่มีแพะมันมีไก่ด้วยนะ
ไก่ภาษาอังกฤษ
อะไรนะ ชิคเก้นเนี่ย
ชิคเก้น ไม่แกะเหรอครับ
แกะชี้ไหม
กวาง
ก็กวางพวก
กวางภาษาอังกฤษ
ไง
ไม่ใช่เดียไม่ใช่เหรอ
พวก ดียาดิ
แล้วหมีอ่ะ
มี ก็เบ
ลิง
ก็ เป็นนะ
ไปยืนใกล้ๆนี่จะปูทาง
มาเริ่มมาค่ะ
ลิงเหรอลิง
ก็มังกี้ไง
มังกี้เสือ
ก็เสือไทยเคย
สิงโตนู่นไปนู่นไปนู่น
ชื่อไลออนไง
เก่งจังเลยดูนู่นไปดูนู่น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 ไป
ไม่เห็นเลย
เนี่ยเดินไปดูนู่นตาม
ไปไหนอ่ะ
เดินไปนู่น เดินไปอยู่ใต้ร่มไม้จะเย็นเย็นไป
โอ้ยเหมือนดักกุหลาบเลยดูดิ
อะไร
หล่นจากต้นไม้อ่ะ
สุนัข
สุนัขดอง
ช้าง
อาร์เฟนอีเลเว่นเนี่ย
จระเข้
โคกระดาษ โอเรเกอร์
หรือกบ
ถ้าโกก็ฟรอก ปลาฟิต
หมู
หมูเหรอ อุดอุ่น
หมูอุดอุด
ผีไงผี
เอ้ ยอันนี้มันร้องมันภาษาอังกฤษมันว่าไงหมูชื่ออะไร
ผี
เขาเรียกอะไร
พริกไง
พริกอ๋อเก่งจัง เป็ด
แควกแควก
มด
เออ
มด
ไม่เป็ดก่อน
ปดเป็ดเป็ด
เป็ดเหรอแคลก
แคปถูกแล้วมด
มด อันมด
มดเก่งจัง โอเค อันนี้ก็
A B C D E F G
ร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ด้วยอันนู้นสันจิไปจบคลิปอยู่ตรงนู้นไป
ไหน
นี่ยืนตรงนั้นเลยนะครับ
จะเก็บคลิป
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
นี่เหรอ มาจบคลิปตรงนี้แหละ
นั่นแหละยืน เอาหนูก็ คลิปนี้
คลิปนี้
เอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ
เพื่อขอไปคลิปนี้แล้วครับบ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไปที่คลิปหน้าเจอกันนะครับ
ครับติดตามกันด้วยครับ
กดกระดิ่งจุ้งกิ้ง
กดกระดิ่งกิ้งๆให้กันสีด้วย รู้ทุกเรื่องเก่งทุกอย่างเลยเห็นไหม อย่างน้อย
อาจก็ไปแข่งเข้าไปในบ้านดีกว่า
สวัสดีนะครับ
ร้อน ร้อนมาก
บ๊ายบายแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ พี่แก้มอาบน้ำช้าเลย มันจะพ่นไฟนะ เนี่ยถ้ามันพ่นไฟในน้ำนะ พ่นไฟในน้ำ